เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมลูกค้ากลุ่ม Wealth ของธนาคารถึงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังที่ฟังผมอยู่เนี่ย มีใครอยู่ในกรุงเทพเหมือนกับผมบ้างไหมครับ ช่วงนี้นอกจากเรื่องของที่รถของกรุงเทพเนี่ยกลับมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราผ่านช่วงวิกฤตโควิดมา แล้วก็เริ่มเปิดเมืองกลับมาทุกอย่างเริ่มกลับใกล้เคียงกับสภาวะปกติมากๆเนี่ยนอกจากเรื่องของรถติดแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกได้แบบไม่รู้สึกไปเองเลยผมถามเพื่อนมาหลายๆคนแล้วเนี่ยก็คือรถป้ายแดงเต็มถนนเลยครับและที่สำคัญนะครับกลุ่มรถป้ายแดงต่างๆเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มรถยุโรปซะเยอะด้วยนะครับใครรู้สึกเหมือนกันลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับซึ่งจริงๆผมบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆไม่ได้รู้สึกไปเองครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับซึ่งจากข้อมูลในช่วงโควิดจนถึงหลังโควิดเลยนะครับมีอย่างหนึ่งที่น่าตกใจมากๆเลยครับก็คือในช่วงปี 2021 จนมาถึงตอนช่วงโควิดข้างหลังเนี่ยครับยอดขายรถยุโรปนะครับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเทียบกับก่อนช่วงโควิดหรือสรุปง่ายก็คือคนเรามีกำลังซื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาได้กำไรจากตลาดคริปโตที่บูมกันหรือเปล่านะครับเลยมีเงินมาใช้จ่ายกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้เพื่อนๆคิดกันยังไงนะฮะซึ่งผมเลยลองไปหาบทวิเคราะห์นะครับผมก็เลยไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งมานะครับจากธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะครับหรือ ASEAN Development Bank หรือที่เราจะเรียกย่อๆกันว่า ADB นะครับส่วนตัวผมคิดว่าบทวิเคราะห์จาก ADB เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ที่ค่อนข้างแม่นเลยนะครับโดยข้อมูลจากฝั่งเอเชียบ้านเรานะครับซึ่งเขาก็มีการเปิดเผยเข้ามานะครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับทำให้คนที่มีรายได้น้อยนะครับยิ่งมีรายได้น้อยลงไปอีกส่วนที่มีคนที่มีรายได้มากหรือที่เราจะเรียกว่าคนรวยเนี่ยครับยิ่งรวยมากขึ้นไปนะครับแต่ว่าบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าเมื่อไปดูบทวิเคราะห์ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาแถบเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดนะครับก็เจอปัญหาเดียวกันครับที่คนจนยิ่งจนลงคนรวยยิ่งรวยขึ้นไปอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมเนี่ยครับผมว่าอาจจะเป็นเพราะตัวนโยบายที่เราใช้กันในช่วงที่เกิดโควิดมั้งครับว่าเราใช้นโยบายทางการเงินทั้งนโยบายทางการคลังนะครับอัดกระหน่ำเข้ามาในช่วงโควิดอย่างมากเพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุนต่อไปได้นะครับซึ่งให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับเวลาอัดเงินเข้ากระเป๋าผู้คนและผู้คนใช้จ่ายนะครับการใช้จ่ายมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่มันจะหมุนขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆดังนั้นกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์จากการอัดฉีดมากที่สุดนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่คนฐานรากที่ใช้จ่ายไปวันๆแน่นอนแต่ว่ารายได้ทั้งหมดนะครับมันจะหมุนกลับขึ้นไปสู่กิจการที่อยู่บนหัวพีระมิดนะครับนั่นก็คือกลุ่มคนรวยนั่นเองครับดังนั้นก็เลยไม่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมคนรวยถึงยิ่งรวยขึ้นในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับผมก็ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมีนะครับว่าอันนี้แค่เฉพาะประเทศไทยก่อนนะครับว่าประชากร 1% ข้างบนเนี่ยนะครับถือครองทรัพย์สินมากกว่า 80% ของทั้งประเทศเลยนะครับซึ่งพอผมเจอตัวเลขเนี่ยผมก็หายสงสัยเลยครับว่าทำไมเราธนาคารต่างๆนะครับถึงจับกลุ่มลูกค้านะที่เป็นกลุ่ม Wealth มากขึ้นครับที่มีเงินลงทุนตั้งแต่ 1-2 ล้านขึ้นไปหรือว่าจะเป็นกลุ่ม private banking นะครับที่มีเงินลงทุนตั้งแต่50 ล้านบาทขึ้นไปมากขึ้นนะครับในโลกของการเงินนะครับจะมีประโยคที่ว่า money is not fungible นะครับความหมายมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเงิน1ล้านบาทนะครับจะมาจากคน1คนหรือมาจากคน 1,000 คนเนี่ยเรียกว่ามีค่าไม่แตกต่างกันเพราะว่ามันมีค่า100ล้านบาทเหมือนกันครับถ้าไม่นับประเด็นว่าเรื่องความเสี่ยงที่ลูกค้าคนเดียวอาจจะถอนเงินออกไปทั้งหมดและทำให้ขาดสภาพคล่องได้นะครับ เงินก็คือเงินครับค่าธรรมเนียม 1% ของเงิน 100 ล้านบาทก็คือ 1 ล้านบาทเท่ากันครับสมมุตินะครับว่าถ้าเราเป็นธนาคารเราต้องหาเงินฝาก 100 ล้านเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างหาคนฝาก 100,000 บาท 1,000 คนนะครับเปรียบเทียบกับการหา 10 ล้านบาท 10 คนเนี่ยหรือว่า 100 ล้านบาท 1 คนเนี่ยการหาลูกค้ารายใหญ่ๆแล้วดูแลแบบจัดเต็มให้สิทธิพิเศษแบบต่างๆมากมายนะครับเพื่อให้ลูกค้ารายใหญ่มาใช้บริการนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่ามากๆนะครับทั้งในแง่การหาลูกค้าทั้งในแง่การรักษาลูกค้าให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยทำงานอยู่ในธนาคารหนึ่งที่ให้บริการกลุ่มลูกค้ากลุ่ม Wealth ที่มีเงินลงทุนสูงเหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยครับว่าการให้บริการสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยดีกว่าลูกค้ากลุ่มทั่วไปอย่างชัดเจนเลยครับตั้งแต่ห้องรับรองเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการแบบส่วนตัวหรือที่เราจะคุ้นๆที่เรียกกันว่า RM หรือว่า Relationship Manager นะครับที่คอยให้บริการแบบส่วนตัวมีปัญหาอะไรก็โทรหา RM ให้เคลียร์ไม่ต้องโทรเข้า call center คุยกับระบบอัตโนมัติเลยนะครับลูกค้า segment ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับอย่างธนาคาร CIMB Thai เนี่ยเขาจะเรียกกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ว่า CIMBPreferred นะครับซึ่งจะมีที่ปรึกษาการเงินแบบส่วนตัวนะครับที่คอยจัดพอร์ตการลงทุนแนะนำการลงทุนแบบ customize อัปเดตข่าวสารการลงทุนแบบทันท่วงทีนะครับที่เหมาะกับตัวลูกค้าสามารถตอบโจทย์ทางการเงินให้กับลูกค้าได้มากที่สุดนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางธนาคาร CIMB เนี่ยครับก็มีทั้งหุ้นกู้กองทุนรวม Equity Link Note รวมไปจนถึง Wealth Credit Line เรียกได้ว่าครบองค์เครื่องมือการลงทุนที่กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับลูกค้า CIMBPreferred นะครับก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ทางการเงินอีกมากมายเลยนะครับมากกว่าลูกค้าทั่วไปนะครับเช่นเรทดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับที่สูงกว่าปกติถึง 8 เท่า หรือเรทเงินฝากประจำที่ 1.9% ต่อปีนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยครับเมื่อเทียบกับธนาคารคู่แข่งนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรทสินเชื่อบ้านเฉลี่ย 3 ปีแรก 2.14% ต่อปีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นี้เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยครับสำหรับสมาชิกใหม่ CIMBPreferred นะครับรับ Welcome Bonus สูงสุด 3,500 บาท และสามารถรับคะแนนสะสมสูงสุดถึง 12,000 คะแนนต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าประมาณ 12,000 บาทเลยนะครับซึ่งสำหรับใครที่เป็นสมาชิกนะครับสามารถนำคะแนนไปแลกรับสิทธิประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลยนะครับที่ตอบโจทย์ในชีวิตในแบบของตัวเราเองนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Prefer ได้อย่างสะดวกสบายเหมือนคอนเซปต์ที่เขาตั้งมาในปีนี้นะครับเพราะนี่คือชีวิตที่ใช่ I Prefer สำหรับใครที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ผ่านทางแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ในช่องทาง LINE จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับหรือจะเดินเข้าไปที่หน้าสาขาของธนาคารเลยก็ได้เช่นกันครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นแล้วนะครับว่าไอสิทธิประโยชน์ที่เหล่าธนาคารมอบให้กับกลุ่มลูกค้า Wealth หรือกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ของกิจการเขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะครับซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับเพราะธนาคารเองก็จำเป็นจะต้องดึงดูดให้ลูกค้าอยู่กับธนาคารให้นานที่สุดนะครับพยายามรักษาความสัมพันธ์แบบต่อเนื่องซึ่งหลักการการดูแลลูกค้ารายใหญ่ที่สร้างกำไรให้กับธุรกิจเป็นหลักเนี่ยครับก็ไม่ใช่แค่ธนาคารหรอกผมเชื่อว่าธุรกิจอื่นๆก็เป็นเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เรียนบริหารธุรกิจและรู้จักกฎ 80-20 เนี่ยที่เขาบอกไว้ว่าลูกค้า 20% แรกของเราเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับเรา 80% นะครับผมเชื่อว่ากฎนี้ยังน่าจะใช้งานได้และเป็นจริงอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับถึงแม้ว่าบริการกลุ่มลูกค้า Wealth จะเน้นหลักเป็นเรื่องการลงทุน ส่วนตัวเองก็อยากจะแนะนำให้ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องศึกษาและเลือกการลงทุนด้วยตัวเองเป็นด้วยนะครับเพื่อให้สามารถลงทุนได้กับโจทย์กับความต้องการของตัวเองมากที่สุดนะครับถ้าหากใครพอมีงบส่วนตัวเป็นลูกค้า Wealth ของธนาคารสักที่หนึ่ง ส่วนตัวผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับ เพราะไม่ว่ายังไงเราก็หนีการทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ อย่างน้อยต้องมีการใช้บริการแน่ๆครับ การได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากการแค่ฝากเงินธรรมดาผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ สุดท้ายนะครับอยากจะฝากทุกคนเลยครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกคนรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ